นี่คือเครื่องเตือนค่ะลิซ่า Blackpink กับพลังอิทธิพลที่แบรนด์ทั่วโลกต้องการลงทุนนะคะ เมื่อพรีเซนเตอร์กลายเป็นพลังเศรษฐกิจ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่แบรนด์หรูดังระดับโลกต่างก็แย่งตัวลิซ่าและลิซ่าบริบาลศิลปินชาวไทยของเราค่ะ ที่ต้องการร่วมงานกับลิซ่ามากกว่า หนึ่งร้อย แบรนด์ทั่วโลกในรอบไม่กี่ปีที่ผ่านมา เพราะว่าทุกครั้งที่ลิซ่าได้ปรากฏตัวค่ะ สินค้าก็ขายหมดเกลี้ยงคอลเลกชันถูกจับตามองก่อนวางขาย แล้วก็มียอดการพูดถึงแบรนด์นั้นๆที่พุ่งทะลุทุกแพลตฟอร์มนะคะ ทุกเรื่องราวติดจรวด นี่ไม่ใช่แค่การจ้างเป็นพรีเซนเตอร์เป็น Global Brand Ambassador แต่มันคือการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนระดับมหาศาล ล่าสุดที่น้องลิซ่าของเราได้ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งกับงานแบรนด์ Bvlgari ที่ตัวเองนั้นเป็น Global Brand Ambassador ที่จัดขึ้นที่เกาะชิชิลีประเทศอิตาลีค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดคอลเลคชันใหม่ High Jewelry ระดับโลกที่สื่อทุกสำนักนั้น ต่างก็ตีข่าวจับตามองเช่นเดียวกัน หลังจากที่ลิซ่าได้ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งกับงานแบรนด์ Bvlgari ที่ตนเองนั้นเป็น Global Brand Ambassador นะคะ ที่ได้จัดขึ้นที่เกาะชิชิลีประเทศอิตาลีค่ะ ก็ถือว่าเป็น High Fashion เป็นการเปิดแสงสปอตไลท์ระดับโลก สื่อทั่วโลกต่างก็จับตามอง กับลุคสง่างามนะคะ เป็นเกาะอกสีขาวประดับด้วยสีเหลืองค่ะ ก็เป็นชุดเดรสยาวคือจากดีไซเนอร์ชาวเลบานอนนะคะ ชื่อว่าไครเกอร์จาบาเทียนค่ะ ที่ผสมผสานกับความโดดเด่น พร้อมกับเครื่องประดับจากคอลเลคชันใหม่ Serpenti Sunburst High Jewelry POLYCHROMA นะคะ ที่ใช้เวลาในการสร้างสรรค์ไม่ธรรมดาถึง หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงค่ะ ประดับเครื่องเพชร Fancy Intense Yellow ถึง ห้า เม็ด โดยเม็ดใหญ่สุดนะคะ ก็จะหนักอยู่ที่ ห้าจุดห้าสอง กะรัตด้วยกันค่ะ ธรรมดาซะที่ไหน แต่ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ก่อนหน้านี้ที่บอสลิซ่าของเราได้เข้าร่วมงานครั้งแรกกับ Met Gala สองพันยี่สิบห้า ในฐานะจากหลุยส์วิกตองนะคะ ก็จะมีเครื่องประดับจากแบรนด์ Bvlgari ที่ใส่มาพรีเซนต์ขายของด้วย ก็เป็นจากสร้อยคอโมเนเทนะคะ ที่เป็นเครื่องประดับจากยุคโรมันโบราณนะคะ อายุเกือบ สองพัน ปี ซึ่งทาง ซี อี โอ คริสตอฟบาบิน อย่างคริสตอฟเนี่ยค่ะ ก็ได้ออกมาประกาศว่าลิซ่าคือภาพลักษณ์ที่น่าจดจำเป็นอย่างมากเลยนะคะ บุญทุ่มให้เอ่อเหรียญจากยุคโรมันโบราณอายุเกือบ สองพัน ปีมาให้ลิซ่าใส่เฉิดฉายณเมทกาล่าครั้งแรก สองพันยี่สิบห้า ในแวดวงแฟชั่นจากแบรนด์ดังระดับโลกกล้าที่จะส่งเครื่องประดับล้ำค่าในประวัติศาสตร์นะคะ ให้กับลิซ่ามาสวมใส่ณเดินพรมแดงระดับโลกไม่ใช่เรื่องธรรมดาอย่างแน่นอน แต่นั่นคือสิ่งที่ลิซ่าสามารถทำได้ เพราะเธอนั้นไม่ได้เพียงแค่เป็นไอดอลนะคะ เป็นนักร้องแรปเปอร์ แต่ลิซ่าคือเป็นแบบแฟชั่นไอคอน เป็นผู้เปลี่ยนแปลงเกมการตลาดและภาพลักษณ์ของแบรนด์ในระดับสากลได้ ลิซ่าเอฟเฟกนะคะ ไม่ใช่จบแค่ยอดไลค์เป็นไวรัลไปทั่วโลกเท่านั้น แต่ก็สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นกำไรล้วนๆเลยนะคะ ยอดขายพุ่งกระฉูดเป็นที่พูดถึงของแบรนด์ และตัวสินค้านั้นๆนะคะ จากการสร้างมูลค่าแบรนด์ที่มีนัยยะสำคัญไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เครื่องประดับ แคมเปญระดับโลกมากมาย ลิซ่าก็คือต้นทุนที่ผลตอบแทนอย่างคุ้มค่าที่สุดในโลกนะคะ แบบฉบับ Luxury สมกับที่มีแบรนด์ต้องการตัวมากกว่า หนึ่งร้อย แบรนด์ทั่วโลกนั่นเองละค่ะ เช่นเคยที่แม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ